ตกแหกมาอีกแล้วฝนกะ มาเด้อทุกคน
เต็งก็เป๊ะหมด
ตื่นปลาดุก โอ้สมหมก ตัวน้อยเมื่อไทยล่ะ สบายดีทุกคนสบายดีตอนมืด ตัวน้อยหากระหึ่นมาแต่ดำหน้ามือมืดนี่ทุกคนเอ่ยบ่ได้มือมื้อนี้นะนอนหน้า ว่าสิไปก้านหอยกับสาตุลาพอดพอตะหึ่นมาน้อยนึงลมฝนมาโคตรลมแห้งอะลี นะ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ทุกคน แต่ลมนะแค่แน่แล้วนะเป๊ะมือเถียงเฮาแต่ตุลากะกระตุกอยู่ผมพาแล้วตุลาหนาวบ่
ครับ
ฮะ เป๊ะเบิดเถียงเฮากะเฮาหมอนนะบ่ยับเฮาแด้
ลืมลืมลืม
นะเป๊ะหมด น้ำเฮากับบ่ทันได้อาบไว้จะมาตรการก่อน กำลังว่าสิไปการผาดฝนล่มมา ย่านทุกคนเอากินนี่นะย่านล่มไว้ถ่ายคลิปตัวล่มแห้งนะ ถ้าน้อยเกิดไว้ทุกคนไฟโนปิวกระจ้ากระจ้าไปแถวนั้นนะ นะ กึดไว้อืม กระซ้ำจนดำ ล่มมาเดียวโล ถ้ามีฟ้าดังได้เสือถ่ายคลิปอะไรได้ย่าน นะเริ่มมีฟ้าดังแล้วทุกคนเออฮือฮือฮือมาแล้วฟ้าดังจ้ะ พอละน้อยลัดไปหน้าตรงนั้นทุกคนหน่อยขึ้นมาแล้วไปมือมืดนี่เนาะใต้โคมไป ไปจอบเบื้องน้ำยาน้ำโหน้ำรู ข้าวพระท่านได้กินข้าวแรงเลย สิอุ่นแกงเมื่อเว้นนี้ละ มาเด้อทุกคน กินข้าวแรงน้ำกัน สตุลานะรับละ คนกินข้าวช้อม กินข้าวแล้วแล้วกลับไปการไปะทุกคน ไปการน้ำกัน เอาจองไปนำยันฝนตกยันโทรศัพท์ปิ ตอนนี้ก็เศร้าแล้วดอกฝน ไปการกระปูกระหอยนี่ได้ทุกคน การเบิ่งหอยโก้งจังมีบ่มีได้ การเบิ่งเหือหน้านี่ ที่ตัวเองโอ้ซิวๆ ตอนฝนตกไหมกันน้อยบ่ได้เก็บทงอัน หน้าตัวนี้นะทุกคนหอยนะ น้อยไปเก็บทงหน้าตัวนั้นพอได้อยู่กับบ่ได้มื้อนั้นนะ เดี๋ยวสิการเบิ่งมื้อนี้เห็นบ่ เลาะการไปทางพุ่นละ เทิงกินข้าวแล้วพอดีพอน้อยมาแต่หน้าตัวนั้น เออจะเอิกขอโทษหลายๆทุกคนเฮ้ยเออพอน้อยอยู่น้ำสัตตุลาสัตตุลารับบ่ได้ไปนำกันกะน้อยไปผู้เดียวมานี่เห็นได้ทุกคนก็เห็นหน่วยหนึ่งหอยโกงหอยโข่งเห็นอยู่แล้วหน่วยนึงไปอยู่แอ๊ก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 เขียดทรายหรือว่าเขียดตักเอะทุกคนเขียดตักเอะละน้อยเอิ้นเขียดหงแอ๊ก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 ฝนก็ตกยุบยับยุบยับมาอีกแล้วแต่กลางจอกละโอ้น้ำไหลขนาดเลยน้ำจะเพ่งนะเจ็บเท่บ่เห็นหอยเลยเลยน้ำลายแห้งมาแห้งมาฝนกระปูน้อยอ่อนย่างตามก้อนขี้ไถ่นี่ก็ร้อยแข็งละมีคนมาแอบเบาโอ้แห้งมาแห้งมาละฝนกะฝนแห้งแล้วทุกคนตกแห้งละโกงน้อยเยอะ เห็นอีแก้น้อยนึง บ่มีหลายทุกคนไอ้หวยก็ มันอึด อืม ยังน้อย นี่ก็ อยู่ไหนนี่ โอ้ ยังน้อยเดียว เฮอเลอน้ำบ่หลายก็เห็นได้อยู่ทุกคนเอ้ย ถ้าเฮอเลอน้ำหลายแล้วก็บ่เห็น จะน้อยนี่ก็การกบน้อยฝนตกลิ้นย้อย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  หมดแล้วเฮอนี่บ่เห็น ไปเสียแล้ว ตกแหกมาอีกแล้วฝนกะ เลาะเบอร์นะบัดนี้ทุกคน ฝนแห้งล่มพร้อม อืม นี่เสร็จแล้วทุกคน อืม โอ้สองโล สองโลใหญ่ เลาะมือ ตอนนี้น้อยมาแล้วทุกคนผู้บ่ไหวฝนตกล่มพร้อม ฝนก็แห้งล่มก็แห้ง อืม พัดสีดเข้ามานะ อืม โอ้น้อยกินข้าวอยู่ รับคักแล้วตัวลาก็มีสมอย เดี๋ยวเพาะหวยหาโอกก่อน หวยหาก็ได้น้อยนึงคนบ่ไหว ฝนล่มแห้งหวยก็บ่มีแดกเลยมา ฝนตกก็ซื้อแค่แน่นี่พัดล่มแน่โทรศัพท์เป๊ะเบิด อืมกระปูพร้อมได้แค่หน้าตัวนึงตัวยางมา น่ะ อื้อ ไฟปิวพลุงพลุงแลไฟนะ ไปเท่านี้แหละ ได้แมงดาน้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราน้อยก็สิไปอาบน้ำก่อนวันนี้ หนาวละ สักก็อาบน้ำแล้วทุกคน วันนี้ละน้อยก็สินอนก่อนได้พบกันใหม่มื้ออื่นเช้า วันนี้ ลมพัด
ตอนนี้ก็เช้าแล้วทุกคน ดังไฟติดละ สิต้มหอยปะไว้ อยู่โรงลกกาก็ยังหนาวทุกคนเอ้ย ฝนตกเบิดคืน ตกรินเบิดคืน ลมก็แตะตุ้มๆ นี่หูข้ามน้ำมะขาม อากาศเช้าตกนี่ทุกคนเอาฝนนะไปกับมีมีมี
ลมฝนมาอีกแล้วพี่น้อง หนาวเด้ นอนคืนนี้ก็หนาวเด้ ผ้าบางผ้าผืนเดียว บ่ได้เอาผ้ามาแต่เฮือน ลม ลมพัดมุ้งกลางมุ้งก็บ่ได้ คืนนี้นะเตะตุ้มๆลมนะแห้งเด้ ซ้ำลมน้ำท่วมทุกคนเลย คล้ายแบบนี้แหละนมน้ำท่วมเดือนเก้าเดือนสิบเดือนเก้าเดือนสิบน้ำมักท่วมนะ สวยหน้าสตาแล้วแล้วก็มากินข้าวบัดนี้ทุกคน กินข้าวแล้วจังลงลกกา ต้มหอยเฮาก็สุกแล้ว กินก็กินกับข้าวเย็นได้ทุกคน อยู่หน้าบ่ได้นึ่งข้าว บ่มีบ่นึ่งบ่มีโมย น้าสาวนึ่งอยู่บ้านแหละ บ่ดิ้งบ่ขาวออกมา แต่บ่ดิ้งบ่ขาวให้ออกมาเฮาก็เลย กินข้าวเย็นก่อนแล้วสิลงลกกา ต้มหอยโข่งมาเด้อทุกคน
เต็งก็เป๊ะหมดละ
กินข้าวเช้านำกัน นี่โลกผัก อันนี้ป่นหวาย พอป่นเมื่อคืนนี้ป่นหวายเสื้อกับปูเด็ก มา
ที่ผมบ่โหดเลยคนเบื่อ
ข้าวเย็นกับข้าวเย็นคูณสองคูณสามนะทุกคนเอ้ย ข้าวเย็นคูณสาม ข้าวเย็นข้าวตั้งแต่ตอนเช้ามื้อวานนี้ อันนี้นะจนฮอดตอนเช้ามื้อนี้ แซ่บบ่เนาะ
ถ้าเอาบ่รู้ตีผมบ่โหดเลย
หืม ดีบ่โหดก็คือกันแหละ
เอาไปกินแล้ว ได้อยู่แล้ว
แค้นทุกคนมันแข็ง ไปตลาดจึงซื้อหมวยชะดิกมา นึ่งอยู่น่ะ
น้อยคนกะ หมูแต่กองกะ
เอาเบอร์ได้บอกเป่งมานะ
ผักมันน้ำเต้า
อืมอืมอืม
กองนานำห้าวทุกคน ผมถ่ายคลิปเมื่อวานนี้ฝนตกลิ้น อืมน้ำนะอายหมูสุดโลอยู่ จนเห็นมีคนมีดน้ำทุกคนอยู่ในกองอ่ะอืมมีแดด ถ้ามีแดดเขาจะตาแดดเอา
เดี๋ยว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ผักมาน้ำเต้า ครับ ตำเจียวมันดิบ ตำจำต้มหอย อีโพได้ปิ้งปลาดุก
อืม
กินมุตุลา
มัน
ผมกับมัด อืมเผ็ดพี่น้อง
เขากับปั้นกันหมดเย็ดนิด
ปิ้งปลาดุก
มันก็งาม
ผายเท่านี้แหละ ตึกในเหตุตึกอะไร อืม
เคิงเฮากะ บ่แห้ง ตะอยู่ตารางฝนห่ำกะกักอยู่บ่มีบ่ตะ
กินข้าวปุ้น
ตะเฮาตะนางเถงพะโงกกิน
อืมเตา
อยู่หันก็ได้สูง มันบ่ถึง
กินข้าวแล้วก็ลงมาโลก้าบัดนี้ทุกคนป๊อดเด้น้ำหน้าโนดเฮากะ เฮ้อเลยก็เริ่มมาบมีบมาบมีบ เต็มเฮ้อเต็มขั้นแล้ว ฝนตกลิ้นมืดคืนแล้วทุกคนเอ้ยคืนนี้ลิ้นมืดคืนมื้อเช้ามาก็ลิ้นต่ออีตอนนี้ก็ลิ้นย้อยย้อยย้อยอยู่ บรรยากาศดีคักฝนตกลิ้น ตกกาดับหน้า ม่วนหลายพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นโลกาดำหน้า แบบมีความสุขนะทุกคนอยู่บ้านเนาะแต่มีความสุขยามนี้นะ ยามไร่ยามนาเหลียวไปซิเลยก็เขียวคุ้มอยู่ เจ้ากะ ไถนาตอกๆอยู่ตื้อ ขึ้นไปหันหน้าสะพัน บ่สบายบ่
สบายเลยไฟปั๊บปั๊บ
โอ้สบายดีเนาะ ลกสบายอยู่ทุกคนเลยกานี่นะ สบายเท่ากาเออข้าวเต้งานนั้น
เฮ้กระขาเลย
เหงาก็เหงาเนาะกาเฮอนี่ลกง่ายเลยทุกคน โมเมนต์กาข้าวเต้นะเฮอนี่ลกมื้อนั้นนะกาข้าวเต้งัดนี่นะลกย่าย่าหาดบรุบบรุบ อันนี้สิลกสบายดีอยู่กากระสูงพร้อม โมเมนต์ข้าวเต้นี่จะเข้าผมลืมละแม่น้อยเบานะ โอ้สาตุลาหนาวซบโมกล่าบัดนี้ซบโมกอันนั้นแหละจะบ่หนาว อู้ฝนกะมื้อนี้กะรีดเบิ่นมืออีแต่แท้เบิ่งนะเบิ่งฟ้ากะบ่มีเห็นตะเว้นเลยครึมอยู่ ฝน เฮา โลกง่ายได้หลายเติบละ ตุลาได้ได้หลายแล้วบ่
ยัง
โอ้ สบหมกคืออีหลีเนาะเอ็ดตะปอกอยู่ สบายดีตุลา
สบายดีทุกคนวันนี้กระสาวตุลามาแล้วกาฝนตกเล่นหนาว
หนาวบ่
เออหนาวจุดเล็บกัน
บ่เบิ่งดู ป้าจุดแล สบายอยู่ตัวนี้น่ะ เบาดิ่งเบาขาวน่ะบ่ลงมาทุกคนเพื่อว่าเพิ่นเจ็บมือโลกาเมื่อวานนี้น่ะเจ็บมือ บ่ลงมา กาบ่นี้น่ะสูงคัก โลกอะ ปล่อยปล่อยปล่อย สบายอยู่ อืม น้ำท่วมเข้าแล้วทุกคน นะ ตกบ่ยาวบ่เศร้าน้ำไหลมาไหลมา รีบปลูโปรเข้ากะยอบยิกยอบยิกบ่ได้บ่หึ่นเลย สาตุลานะเพิ่นหนาวทุกคนเอ้ยละน้อยก็เลยหึ่นก่อน โอกาสได้น้อยหนึ่งถ้าฝนบ่ตกสักแท้นี้ฝนตกลิ้นจากๆแล้วเด้อหนาวปะจนแลจนกำ พอละน้อยนะเมื่อไถนาบนนั้นทุกคน บนกกพร้าวนั่นละ บนมีกกพร้าวนั่นละนาจะบนนั้นน่ะสองเฮือ พอน้อยเมื่อไถละ โอ้ น้ำท่วมเข้าแล้ว วันนี้นะโลก้าไว้ มื้ออื่นล่ะมื้อดำพอละน้อยเบา ตอนนี้กระเทงแล้วทุกคนหิวข้าวละ สิมัดกาก่อนวันนี้นะ กาเฮากะตะพุตะขั้นพุ มาพี่ หลายเติบทุกคน เดี๋ยวน้อยที่ลองมัดมาก่อน ว่าสิได้จากมัด อันนี้นะกานะสาว นะสาวลกละมือก่อน มือ เฮ็ดอยู่ให้กินซุ่มไม่เท่ากินทุกคนเออไม่เท่าอยู่คนเดียวละตอนเช้าก็เฮ็ดอยู่ให้กินซุ่มไม่เท่า เฮ็ดอยู่ให้กินเฮ้อไม่เท่าแล้วแล้วจะได้มามาแล้วก็ตอนเที่ยงก็ได้มื้อเฮ็ดกิน ซุ่มเพิ่นกินอี ไว้กาแบบเป็ดและเบี้ยเพียวหอย เจ้าก็หึ่นมาเลยทุกคน ตามทงนะ สิบสองโมงสี่สิบนาทีแล้ว เนาะทุกคน วันนี้ Larnoy ก็จะขึ้นกินข้าวกากะมัดแล้วล่ะ ได้เซาห้ามัด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย